ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ขณะนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาท่านประธาน มาแล้วนะครับ ใกล้จะถึงเวลาถวายพวงทำพิธีถวายพวงมาลาเนื่องในวัน ทหารผ่านศึกครับ นี่ครับกองทัพภาคที่2ในค่ายสุนารี จังหวัดนครศรีมาได้กระทำพิธีถวายพวง มาลาเพื่อ น้อมรำลึกถึง และก็คารวะผู้ที่ไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อป้องกันประเทศชาติครับ วันเนื่องในวันที่3 กุมภาพันธ์ของทุกปีก็จะเป็นวัน ทหารผ่านศึกนะครับ นี่ครับดูบรรยากาศในภาพรวมครับ ก็อนุสาวรีย์ วีระไทยนี่ ทุกคนก็จะทราบในนามของจ่าดำนะครับ
ถวายความเคารพ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตรงหน้าไม่หยุด มือลง
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขณะนี้ก็ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับก็จะเป็นวัน ทหารผ่านศึกครับซึ่งท่านแม่ทัพภาคที่2ก็ได้มาถวายพวงมาลาครับ เพื่อ สักการะและก็น้อมรำลึกถึงผู้ที่ไปปฏิบัติหน้าที่ ป้องกันประเทศชาติครับเนี่ยครับ วันทหารผ่านศึกครับ โดยมี สัญลักษณ์นะครับเป็นดอกป๊อปปี้สีแดงนะครับ ดอกป๊อปปี้สีแดง นะครับ ได้ มากระทำพิธี ถวายสักการะนะครับ วางพวงมาลา ต่อ พระบรม
ถวายความเคารพพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตรงหน้าไม่หยุด
นี่
มือลง ดีครับ แล้วเชิญถ่ายภาพ
ครับในภาพรวมครับ เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับครับ
เอาไหมโดนไหม
กองทหารเกียรติยศ แสดงความเคารพอนุสาวรีย์วีรไทย ตรงหน้า ตรง วัดยาพุทธ
ข้างบน
กองทหารเกียรติยศ ปอดา
1 2 3 1 2 3 4 5 6 up
ผู้เชิญพวงมาลาแม่ทัพน้อยที่สองประจำจุดครับ
หน้ายัด มือลง ขวาหัน หน้าเดิน
เรียนเชิญรองแม่ทัพน้อยที่สองวางพวงมาลาครับ
นะครับ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ของทุกปีครับ จะเป็นวัน ทหารผ่านศึกครับ ซึ่งกองทัพภาคที่ 2 ได้ กระทำพิธี ถวายพวงมาลาแก่ อนุสาวรีย์ไทย
ผู้เชิญพวงมาลาผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาประจำจุด
โดยท่านแม่ทัพภาคที่ 2 ครับ
มีปัญหาไหมเนี่ย เอาละ
เรียนเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาวางพวงมาลาครับ เรียนเชิญผู้ร่วมพิธีรับฟังประวัติอนุสาวรีย์วีรไทยครับ
อนุสาวรีย์วีรไทย ณ ค่ายสุรนารีแห่งนี้ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2497 เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงวีรกรรมของทหารหาญในมณฑลทหารบกที่ 3 ซึ่งเป็นกำลังส่วนหนึ่งในกองทัพพายัพ ที่ได้ปฏิบัติการสู้รบด้วยความกล้าหาญในสงครามมหาเอเชียบูรพา มีกำลังบางส่วนได้เสียสละด้วยการพลีชีพเพื่อพิทักษ์ชาติ ในปัจจุบัน อนุสาวรีย์วีรไทย เป็นศูนย์รวมของจิตใจของเหล่าทหารหาญและบรรดาข้าราชการ และราษฎรอาสาสมัคร ในการรำลึกถึง พระคุณและความศรัทธาต่อวีรชน นักรบกล้าอีสานในทุกๆสมรภูมิ ซึ่งวีรชนทุกท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องรักษาแผ่นดินไทย ด้วยความกล้าหาญเสียสละ
ครับเป็นการน้อมรำลึกและก็สัก แล้วก็คารวะนะครับ ผู้ที่ไปปฏิบัติงาน ป้องกันประเทศนะครับ วันนี้ครับ วันที่33 กุมภา ของทุกปีครับ จะเป็นวัน ทหารผ่านศึกครับ
Yeah, and you are here too.
<laughs>
เดี๋ยวฝากกล้องด้วยนะคะ
ครับผมครับ ครับพี่
เหมือนเดิม
ครับโอ้ยังอยู่บาดาลเหมือนเดิม
ใช่
ครับครับ
เพราะว่าเครื่องมือตัวนั้นมันเราต้องทำเอง
ครับ
หาคนขึ้นไม่ได้
ครับสบายดีนะพี่บัดนี้
สบายดีไหม
ครับครับ ดีเลยพี่อย่าให้หายไปทีละคนสองคน <laughs> ครับ หลังจากนี้จะไปตรงไหนบ้างไหมครับพี่
ก็รอไป พุทธสถาน
อ๋อพุทธสถานครับครับไปพุทธสถาน
ก็จบแล้วเพราะว่าอีกชุดหนึ่งมาจาก
ได้เข้าค่ายสุรธรรมไหมพี่
ถ้าทุนทำเป็นอย่าง
อ๋อไม่ได้ไปเนาะครับครับครับ ครับพอดีมาเจอพี่ชายครับที่รู้จักกันครับที่เคย ปฏิบัติงานร่วมกันครับเนี่ยครับดูบรรยากาศครับเนี่ยครับวันทหารผ่านศึกครับ หมวกพี่สวยนะ <laughs> พี่ใหญ่หมวกพี่สวยจังเลยอ่ะ
สุดยอด
<laughs> สุดยอด
สุดยอดสงกรานต์
สุดยอดพี่สุดยอดครับครับภูมิใจนะพี่เนาะ
สงกรานต์ได้ผ่านศึกมาสงกรานต์ได้ผ่านศึกมา
ครับ ครับครับภูมิใจพี่ภูมิใจด้วยครับพี่
รอบเก้า
ครับ ครับ ก็มีความภูมิใจด้วยครับ นี่ครับเป็นการ คารวะด้วยนะครับวันนี้เป็นการคารวะด้วยครับคารวะ ผู้ที่ไปปฏิบัติหน้าที่ เพื่อป้องกันประเทศชาติครับ นี่ครับ ครับ ก็ดีใจครับมีคนรู้จัก <laughs> มีคนรู้จักอยู่ในนี้ครับ ครับ นี่ครับเป็นกาชาดนะครับกาชาดของจังหวัดนครราชสีมาครับ พี่ครับขออนุญาตหน่อยพี่ทุกวันนี้เป็นไงบ้างพี่
ทหารนี่แหละ
อ๋อครับครับดีครับ
เกษียณ 62นะนี่
ฮะ <laughs> ไม่เป็นไรพี่
เกษียณ62 นะ
เราไม่เกษียณอยู่แล้วพี่
ยังทำงานตลอดอยู่
เออครับครับ
เครื่อง6ชก็ไม่มีคนขึ้น
ครับ
ก็เลยต้องมาดูแล
ครับ ครับเนี่ยครับบรรยากาศโดยรอบครับ